ไงบ้างครับหลังจากนวดไปฝั่งเดียวนะครับ
ฝั่งซ้ายดีนะ
ฝั่งนี้นะครับที่ลูกค้ากังวลคือตรงนี้ใช่ไหมฮะโทษนะครับมีไปถึงลำคอเพราะเป็นเรื่องของน้ำเหลืองนะครับอันนี้เราจับติดกันง่ายๆเลยนะฮะแต่ฝั่งนี้โทษนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
นี่ที่ลำคอนะครับ
โอเค
ตรงนี้ด้วยนะครับถ้าเทียบกับตรงนี้โทษนะฮะ ถ้าเทียบแล้วอันนี้เป็นอย่างนี้เลยนะครับตรงนี้นี่จับติดยากกว่านะครับ
โอเค
นะต้องมุมปากลูกค้าลองยิ้มครับฝั่งไหนกระชับกว่ากันครับ
มองแล้วดีขึ้น
เนี่ยฝั่งนี้นะครับมุมปากมันจะสูงขึ้นนะครับมันจะดูยิ้มน้อยๆอยู่แต่นี่ตัวเหมือนกับคว่ำลงนะครับ
มองลง
ครับ
โอเค
ตรงนี้ด้วยนะครับถ้าเทียบกับตรงนี้โทษนะฮะ ถ้าเทียบแล้วอันนี้เป็นอย่างนี้เลยนะครับตรงนี้นี่จับติดยากกว่านะครับ
โอเค
นะต้องมุมปากลูกค้าลองยิ้มครับฝั่งไหนกระชับกว่ากันครับ
มองแล้วดีขึ้น
เนี่ยฝั่งนี้นะครับมุมปากมันจะสูงขึ้นนะครับมันจะดูยิ้มน้อยๆอยู่แต่นี่ตัวเหมือนกับคว่ำลงนะครับ
มองลง
ครับร่องแก้มครับนี่ฮะ ระบายน้ำเหลืองเป็นอย่างนี้ครับ จะเด้งๆหน่อยนะฮะฝั่งนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ
อืม
นะฮะ นี่กระชับขึ้นนะครับ
โอเค
ใต้ตา ที่ลูกค้าบอกตรงแก้มมันไม่กระชับมันนิ่มๆนะฮะตาที่ลึกลงไปเพราะความคือตรงนี้สูงมีรอยคล้ำนะฮะถ้าเทียบกับฝั่งนี้
ค่ะดีขึ้นเยอะเลย
นี่นะฮะ อันนี้นะครับใต้ตาก็กระชับขึ้นนะฮะเทียบกับฝั่งนี้นะครับต่างกันเลยนะครับนี่นะฮะหางตาใช่ไหมครับ นี่นะฮะ อันนี้ว่าเนี่ยเวลายิ้มตีกาเราจะชัดนะครับก็จะเป็นชั้นๆนิ่มๆอย่างนี้ก็กระชับขึ้นนะฮะ เปลือกตาที่มันโตตอนแรก แต่ตอนนี้เห็นไหมฮะ นี่นะครับดีขึ้นนะครับ กระชับขึ้นได้ชัดเลยแล้วก็ตาสองชั้นก็จะแบบดีขึ้นเพราะว่านี่หางคิ้วมันจะยกขึ้นหน่อยครับนะ
ไม่ตกนะ
เมื่อครั้งแรกดีขึ้นครับแต่ว่าแต่ยังไม่หาย <laughs> ตกนะครับเพราะเพิ่งมาเป็นครั้งเดียวนะครับแล้วเรายิ้มแบบเมื่อสักครู่ครับเป็นหางตาตรงนี้ไหมฮะตรงนี้นะฮะตรงนี้ยิ้มอีกทียิ้มเลยตรงนี้นะฮะเนี่ยครับฝั่งนี้ดูสดใสเลยดูโทษนะครับถ้าอย่างนี้เหมือนคนละคนเลย
ใช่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 
<laughs> คือครับแบ่งครึ่งอย่างเงี้ยครับอย่างนี้เลยฮะยิ้มปุ๊บ ฝั่งนี้ดูมีตรงนี้เนาะ